สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอังคารวันพระนะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขในการทำงานนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานองค์นี้จะเป็นแม่พิมพ์หลวงสิทธิการนะครับจะลงกุบางขุนพรหมหรือพระสองคลองนั่นเองนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อจะสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนองค์พระนี่มองดีๆนะครับจะโยไปทางด้านขวามือนะครับจะสังเกตเห็นเส้นแซมใต้ฐานนี้ชัดเจนเลยนะครับ ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบนะครับ ด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระเป็นหลุมเป็นบ่อยู่ยับย่นมวลสารหลุดล่อนนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะสังเกตเห็นนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มจะแข็งจะสังเกตเห็นปูนงอกมานะครับพื้นผิวพระก็จะยู่ยับย่นนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับสันนิษฐานองค์นี้น่าจะแช่น้ำไว้นะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับคราบขี้กรุบางๆขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารหลุดล่อนนะครับ ด้านหน้า เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานแม่พิมพ์หลวงสิทธิการลงกรุบางขุนพรหมสองคลอง เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแกร่งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กุบางๆนะครับรอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับสังเกตเห็นเส้นแซมใต้ฐานนะครับขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับมวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ เลยนะครับสังเกตเห็นนะครับ มวลสารนี่ก็ จะเม็ดเล็กๆกระจายกระจายทั่วเลยนะครับพระเกศนี่จะขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยเกศเห็นคราบขี้กรุนะครับ บางๆลอยตัวเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่นะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้ชมกันเนื้อหานี่ก็จะแกร่งนะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับฝังตัวแน่น อยู่ในหลืบอยู่ในร่องนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับเกตเห็นนะครับ มวลสารนี่จะลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ เกตเห็นนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะยู่ยับย่นร่องรอยการยุบตัว ส่วนด้านหลังนี่จะสังเกตเห็นปูนงอกนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารหลุดล่อน กระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ เนื้อหาก็จะหนึกจะนุ่มนะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ อยากให้ทุกๆท่านได้ไปศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดนะครับ ก่อนที่จะ inbox เข้ามาหรือว่าโทรหาผมโดยตรงเลยนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ มวลสารหลุดล่อนเป็นหลุมเป็นบ่อ มวลสารนี่กระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับคราบขี้กรุบางๆขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิว ด้านข้างอีกด้านนะครับ จะสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดทุกท่านได้ชมกันนะครับ ด้านหน้า เห็นนะครับ พื้นผิวพระ ให้องค์พระเป็นตัวตัดสินนะครับ สภาพมิติธรรมชาติ ความเป็นจริงจากองค์พระเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานแม่พิมพ์หลวงสิทธิการลงกุบางขุนพรหมสองคลอง สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ